โห เชี่ยจะไม่ไหวเอา หนาวจริงๆตอนนี้หนาวแบบหนาวมือแข็ง หนาวจนรู้สึกว่าแบบไม่รู้จะจะไปถึงหรือเปล่า เราเริ่มเดินกันตั้งแต่ประมาณตีสอง ตอนนี้หกโมงเช้า ก็ยังเดินกันอยู่ มีใครเหนื่อยก็พักใครเหนื่อยก็แอบหลับกันข้างโขดหินกันได้ ลมแรงมาก แม่งคือโคตรสวยเลยตรงเนี้ย แบบแต่ยังไม่ถึงนะ ยังไม่ถึงจุดสูงสุด แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะไปถึงจุดสูงสุดได้ไหม เพราะว่ามันอีกไกลแล้วก็อีกชันมาก คือไม่รู้ตอนนี้ความสูงสามพันเท่าไหร่แล้วน้ำมงน้ำมูกไหล เดินไปตดไปตดแม่งตดกระจุย ความดันอากาศมันเปลี่ยน พูดเยอะก็เหนื่อย สังเกตดีๆรองเท้าพังไปข้างนะนะครับ หัวรองเท้าเปิด ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ เราก็ตื่นกันขึ้นมาเพื่อที่จะไปขึ้นพิชิตยอด summit กันในวันนี้ สภาพแต่ละคนก็ได้นอนกันไปน่าจะสักประมาณตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วก็ตีหนึ่งก็ตื่นกันมาแล้ว อากาศก็เย็นๆ ก็ตอนนี้ก็เริ่มตื่นกันแล้ว อาจจะมองไม่ค่อยเห็นอะไรมาก เดี๋ยวถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะ แต่ละคนก็ใส่อุปกรณ์กันหนาว อุปกรณ์ส่องสว่างกันมาเต็มข้อ นี่ก็เป็นการเดินป่าตอนกลางคืน เดินตีหนึ่งในอากาศหนาวบนยอดเขาครั้งแรกในชีวิตของผมเหมือนกัน ก็รอดูครับรอดู ตอนนี้อยู่ที่ความสูงเท่าไหร่นะครับพี่ สองพันห้าร้อย กำลังจะขึ้นไปพิชิตยอดความสูงที่ สามพันเจ็ดร้อย เท่าไหร่ ยี่สิบหก หรือหกหรือหกสิบสองเนี่ยแหละ ประมาณเนี้ย สามพันเจ็ดร้อย อ่ะ เรากำลังจะขึ้นไปพิชิตกัน อันนี้ไกด์ท้องถิ่นก็กำลังบีบเราก่อนขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนขึ้นนี่จะค่อนข้างยาก เป็นทางที่แบบหินภูเขาไฟ เดินสามก้าวจะไหลลงมาเหลือหนึ่งก้าว โห ไกด์ของเรานิสัยดีมากนะครับ ต้มมาม่ามาให้ด้วย ต้มมาม่ามาให้ยามเช้า
ในการเดิน
อืม
กินขนมปัง
เดินกันแล้วครับ ตอนนี้ทางก็แบบเดือดระดับหนึ่งเหมือนกันตอนนี้ช่วงแรก เดินแบบเหยียบลื่น เหยียบลื่น มากันเรื่อยๆครับ ตอนนี้นะครับ อาจจะแบบมอง มองเห็นได้ไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ทุกคนก็กำลังเดินขึ้นไป ตามแสงไฟที่ขึ้นไปถึงยอดตรงนู้นโน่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 น ก็จะมีช็อตยากๆอยู่เหมือนกันครับ เอาเอาเอามูตไทย มีช็อตยากๆอยู่เหมือนกัน ก็ต้องอาศัยแบบคนช่วยดึงครับวันนี้ก็น่าจะเดินกันมาได้ยังไม่ถึงหนึ่งกิโลดีครับ แบบ ทางแม่ง โหดจริง ฝุ่นเยอะแล้วก็ เดินกันตอนมืดก็จะแบบว่ามองทางไม่ค่อยเห็น อย่างผมใส่แว่นนี่พักเดียวแว่นขึ้นฝ้าต้องถอดแว่นแล้วก็เดิน เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูทาง เมื่อกี้มูนนะครับ เป็นไกด์ของเราก็ ถามว่าเราโอเคไหม อืม แต่เราโอเค แต่เราแค่พักเฉยๆ นี่ครับ หินดินก็จะเป็นอย่างเงี้ย เดินไปเหยียบไปก็จะลูดไปอย่างเงี้ย ลูดตลอดทาง เวลาตีสองกว่า อยู่บนป่าบนเขา ที่เห็นไฟข้างล่างนี้ก็เป็นคนเดินมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเดินกำลังเดินกันไล่ตามกันขึ้นมา เพื่อที่ขึ้นไปพิชิตยอด เนินซอมบี้ ก็จะประมาณประมาณนี้ ใครไหวไปก่อน ใครไหวไปก่อน ดูความชันนะครับ จากระดับ slope ด้านหลังของ นักท่องเที่ยวคนนี้ที่ปีน
เดินแล้วไหล เดินสามเก้าลงไหลลงสองเก้า up two up three down two
นี่คือที่มาของ ชื่อเนินซอมบี้นะครับ เดินสามเก้าไหลลงหนึ่งเก้า ตรงนี้ก็น่าจะอาการเดียวกันหมดนะครับ ก็คือ แวะนั่งพัก ด้านบนเนี่ยลมเริ่มแรง ความหนาวก็ ชัดเจนมาก เราจะได้ยินเสียงคนไอ ได้ยินเสียง คนหอบ ตลอดทาง เพราะว่า ฝุ่นมันเยอะ คนนี้ลมแรงนะครับ แรงเลย แล้วก็ อากาศ น่าจะบางมาก หายใจยาก เจอพี่คนข้างหน้าตรงนู้น คือคนที่เขาเอา ไอ้เครื่องดนตรีมาเล่นตอนที่เราอยู่กันที่โพสสี่ เชี่ยแบก เครื่องดนตรีห้ากิโล ขึ้นพิชิตยอดซับบิท โห เชี่ยจะไม่ไหวเอา จริงๆก็แบบ ไม่ได้มีใครบังคับให้เดินนะครับ แต่ก็อยากเดินเองแล้วแบบ หนาว หนาวโคตรโคตรตอนเนี้ย คือแบบ น้ำมูกไหล หายใจไม่ค่อยออก แล้วแบบมันหนาวแบบมันหนาวจริงๆอ่ะอืมคนนี่พักกันระหว่างทางเพียบไปหมด สูงตอนนี้น่าจะประมาณ สามพัน นิดๆ อากาศเบาบางโคตรหนาว หนาวโคตรๆเราก็มาแอบนั่งพักกันอยู่ตรงเนี่ยตรงทางเดินนี่แหละคนแม่งก็พักกันเต็มระหว่างทางเพียบไปหมดแบบ พอมันหนาวมากๆแล้วมันเดินไม่ไหวมือมือแข็งไปหมด เนี่ยคนก็จะเดินมาก็จะไอกันตลอดทางแบบมันหนาวมากแล้วก็แต่ละคนก็ชุดกันแบบเต็มกราฟเต็มข้อ ก็เดี๋ยวอาจจะได้เจอเขาทุกคนข้างบนนี้หมดเลยครับส่วนเราก็แอบนั่งพักริมทางไปก่อน เชี่ย หนาวชิบหาย ตอนนี้เวลาที่ประเทศอินโด ประมาณตีสี่ครึ่ง เราเริ่มออกเดินกันมาประมาณตีสองจากจุดกลางเต็นท์ ก็ มาแอบนั่งพักกันอยู่ที่หลังโขดหิน หนาวมาก ความสูงตอนนี้ประมาณ สามพัน แต่ยอดเขาที่จะเป็น summit ที่เราจะขึ้นไปพิชิตคือ สามพันเจ็ดร้อย ก็ ออกเดินกันตอนตีสองก็หนาว หนาวจริงๆตอนนี้หนาวแบบหนาวมือแข็ง หนาวจนรู้สึกว่าแบบไม่รู้จะจะไปถึงหรือเปล่า ระหว่างทางก็แบบคนนอนหลับคน นอนพักคนนั่งพักกันเต็มไปหมดก็แบบคนก็จะไอกันแค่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 ตลอดทาง ก็ เอาทุกอย่างที่เอามาใส่ให้หมดแล้วครับ ทุกอย่างแหละทั้งหมวกทั้งเสื้อทั้ง เสื้อกันลมกันหนาวถุงมงถุงมือ แต่มันก็ยังหนาวอยู่ดี มันก็ไม่ได้แบบมีใครมามาบังคับให้เราเดินนะแต่ว่า อยากมาเดินเองอ่ะ อืมแต่ก็ ถึงเปล่าไม่รู้ว่ะ ถ้าถึงเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกที Rinjani อินโดนีเซียความสูง สามพันเจ็ดร้อย อยู่ตอนนี้อยู่ สามพัน แต่โคตรหนาวและโคตรหนาว ตอนนี้ก็น่าจะ ประมาณสักหกโมงแล้วครับ พระอาทิตย์ใกล้ขึ้นแล้ว นู่น ยอดนู้นเลยที่เราต้องเดินกันไป อีกไกลพอสมควร อากาศตอนนี้ก็ลมแรงแล้วก็หนาวมาก หนาวจริงๆ แวะนอนแวะพักไปแป๊บหนึ่งครับเมื่อกี้ ยังมีเห็นพระจันทร์อยู่ข้างหลังอยู่เลย ลมโคตรแรง มันก็ถามว่าเหนื่อยไหมมันมันไม่เหนื่อยอะไรเท่าไหร่แต่ว่า มันง่วงอากาศมันน้อยมันหายใจยากแล้วก็ แบบ ค่อนข้างหนาวหนาวมากๆเลยต้องแบบว่า ค่อยๆพักเดินไปแล้วค่อยๆพักค่อยๆพักแล้วก็เดินไปเรื่อย บนยอดนู้นนู่นนู่นนู่นคือ Rinjani summit นะครับ แล้วก็ ลมแรงมาก คนก็ยังเดินขึ้นมากันเรื่อยๆนะครับ แล้วนี้ก็เป็น crater ด้านล่างที่แบบว่ามองลงไป ก็ค่อนข้างสวย ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะไม่พูดมากไม่ได้เหนื่อย อันนี้นะครับเราก็ มานั่งพักในขณะที่คนอื่นเขาก็ยังเดินต่อกันอยู่ เพราะว่า เราเหนื่อย แล้วก็ตอนที่เรากำลังพูดอยู่เนี่ย แม่งโคตรหนาวเลย หนาวโคตรๆหนาวแบบหนาวเลย ด้านหลังนี่ก็เป็น crater นะครับพระอาทิตย์เริ่มเริ่มขึ้นแล้ว ก็เลยแบบว่า จะได้เห็นมุมนู้นมุมนี้บ้างแล้วอืม แต่ตอนเดินที่แรกคือต้องใช้ไฟฉายอย่างเดียวเลย อันนี้คือเราก็ยังไม่ถึง ตรงยอด summit นะครับ ยอด summit ก็คือด้านบน ไปอีกไกล อีกไกล แล้วก็อีกโคตรชัน ก็ โอ้ อากาศตอนนี้น่าจะแบบสักประมาณสิบองศาอะไรประมาณนั้นได้ พระจันทร์ก็ยังไม่ตก แต่ว่ามองเห็นวิวด้านหลังด้วย แอบแอบหลับไปแล้วพักหนึ่ง หลับข้างโขดหิน ตอนนี้เราอยู่กันน่าจะระดับความสูงประมาณ สามพันหนึ่ง จากระดับน้ำทะเล ด้านหลังก็จะเป็นทะเลสาบ แล้วก็มีเพื่อนๆนักท่องเที่ยวที่กำลังเดินขึ้นมา นี่เป็นการ เดินไปเพื่อจะพิชิตยอดเอ่อ Rinjani ที่อยู่ข้างหลังตรงนู้น นะครับ ในความสูง สามพันเจ็ดร้อย เราเริ่มเดินกันตั้งแต่ประมาณตีสอง ตอนนี้หกโมงเช้า ก็ ยังเดินกันอยู่ มีใครเหนื่อยก็พัก ใครเหนื่อยก็แอบหลับกันข้างโขดหินกันได้ ลมแรงมาก พยายามเอาทุกอย่างที่เอามาเอามาใส่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกันหนาว เสื้อกันลม Heattech ต่างๆ แต่มันก็ยังหนาวอยู่ ก็ แม่งคือโคตรสวยเลยตรงเนี้ย แบบแต่ยังไม่ถึงนะ ยังไม่ถึงจุดสูงสุด แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะไปถึงจุดสูงสุดได้ไหม เพราะว่ามันอีกอีกไกลแล้วก็อีกชันมาก คือ คืออยู่อยู่ตรงนี้เลยนี่นี่ตรงนิ้วผมชี้เลย แล้วก็แบบคนก็จะเดินไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ มัน เชี่ยแม่งโคตรคุ้มอ่ะ เดี๋ยวถ้าสมมุติขึ้นไปถึงยอด summit ได้ก็จะ ถ่ายให้ดูอีกทีนะ ว้าว โคตรล่องน่องโคตรตึง วู้ อันนี้ crater นะครับ แล้วก็ เราก็เดินกันมาเนี่ย ตึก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 จากนู้นนู่นนู่นนู่นนี่ตรงปลายนิ้วเนี่ยคือจุดกลางเต็นท์ เราก็เดินอัดกันขึ้นมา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 จนมาถึงยอดตรงนี้ แล้วก็ยังต้องเดินต่อกันมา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 ไปเรื่อยๆ จน เดี๋ยวเราจะต้องอัดกันขึ้นไปถึงสุดยอด Rinjani ก็คือตรงนู้นแดงๆนู้น นะครับ ซึ่งเนินตรงนี้จะชันมาก ชันโคตรๆแต่ ต้องไปให้ถึง นักล่องน่องตึงมาแล้วกูจะตะลุยให้ถึงที่สุด ไอ้ที่เรากำลังเห็นข้างล่างนะครับ ที่มีควันควันลอยขึ้นมาจากกลางภาพเนี่ย อันเนี้ยคือภูเขาไฟจริงๆ ที่ยังไม่ดับ แล้วก็ตอนกลางคืนที่เดินมา มันก็แบบว่า มีอารมณ์แบบเห็นเป็นแสงเลย แล้วก็เห็นเป็นควันเลย คือมันสวยมาก มันยังไม่ดับนะ อันเนี้ย เหลืออีกไม่ไกลแล้วมั้ง มากันถึงขนาดนี้ก็ต้องไปให้ได้อะ แม่งสวยแบบ โคตรไม่รู้จะบรรยายยังไง ข้างทางก็เป็นเหว คนก็เดินกันอยู่มองดีๆก็จะเห็นคนเดินไล่สันเขาขึ้นไปเล็กๆเล็กๆใครไม่ไหวก็พัก โห เดินกันมาได้แบบว่า ไม่รู้ตอนนี้ความสูงสามพันเท่าไหร่แล้วน้ำมงน้ำมูกไหล เดินไปตดไปตดแม่งตดกระจุย ความดันอากาศมันเปลี่ยน พูดเยอะก็เหนื่อย เมื่อกี้มีฝรั่งคนหนึ่งเขาวิ่ง วิ่งลงไป นั่นน่ะตรงนู้นวิ่งลงไป ก็ถามเขาว่าอีกไกลไหม เขาบอกว่าอดทนหน่อย อีกสี่สิบนาที ก็จะถึงจุดหมายแล้ว วิวแม่งโคตรสวยเลยเพื่อน สู้ๆเขาพูดอย่างนี้ เออแต่พูดเป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วแบบ เชี่ย เหมือนได้กำลังใจ เพราะแบบระหว่างทางเดินมาก็เจอนักท่องเที่ยวหลายคนเหมือนกันครับแต่ว่าต่างคนต่างก็เดินต่างบางคนบางคนก็พัก บางคนก็นอน ไป เชี่ย นี่ยังไม่ได้แบบว่ายังไม่ถึง summit นะน่องแม่งตึงจัด ก็ อ๋อ สังเกตดีๆรองเท้าพังไปข้างนะนะครับ หัวรองเท้าเปิด นี่อันนี้ก็คือไกด์ของเรา
Okay.
เจอเรากลางทางแล้วก็
Hey, hello.
เอาเบงเบงมาให้เรา
Yeah.
เออ บอกว่าเออ how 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 long to the the top
Uh, like uh, uh, four hundred meters under the top.
โอเค
It's not far.
โอเค
That's uh,
โอเค
Finish take picture, you keep going down, yeah? You can tell your friend and up there.
โอเค yes โอ้ เราเจอไกด์ไกด์ให้เบงเบงมาบอกว่าเอาไปกินมันจะช่วยให้มีพลัง และทำให้มึงเนี่ย สามารถขึ้นไปพิชิตได้ โอ้ยเหลืออีกสี่ร้อยเมตรมั้งครับ จะถึงละก็ไม่รู้จะพูดยังไงนี่คือแม่งระดับความสูงโคตรชัน นี่ก็คือคนที่กำลังลงมา เดินไหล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 แทะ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 กันทั้งนั้นเลย อีกสี่ร้อยเมตร เราแม่งอยู่โคตรสูงเลยตอนเนี้ย ทีแรกก็เกือบจะถอดใจ แต่ว่าพอเห็นยอดเขาอยู่ไม่ไกลก็ได้อีกหน่อย ได้อีกหน่อย Thank you. อยากให้ดูนะครับ ระดับเมฆ สูงกว่าเมฆ ทุกคนก็พยายามเดินกันขึ้นมา ยากแค่ไหนก็เดินขึ้นมารวมทั้งเราด้วย แต่ก็ยังไม่ถึงกันสักที ในที่สุด กูก็มาถึงได้ ถึงแล้วโว้ย summit นี่คือยอด Rinjani ครับ สามพันหกร้อย เอ้ย สามพันเจ็ดร้อย ยี่สิบหก นักล่องน่องตึง อยากตึง ครับ ถึงแล้ว ถึงจนได้ คนก็เยอะอยู่ครับ เพราะว่าเรามาช้า เย้ ขาลงแล้วครับ ตอนนี้ ในที่สุดเราก็พิชิตกันได้ ยอด Rinjani อยู่ด้านหลังเรา และเนินที่เรากำลังเดินลงก็คือเนินที่เราเดินขึ้นมา หรือที่เรียกว่าเนินซอมบี้ ทำได้โว้ย ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทริปทุกคนที่รอ เพราะว่า ผมคือคนสุดท้ายที่ ขึ้นมาถึง แล้วทุกคนก็รอ คนที่ขึ้นมาคนแรกๆก็แบบนั่งรอผมสองชั่วโมงอ่ะ โหขอบคุณมากๆนะครับ แม่ง นี่คือสุดละ ในชีวิตคือสุดละ ก็กำลังลงแล้วครับตอนนี้ วิวด้านหลังก็จะเป็นเลค ส่วนวิวด้านนี้ก็เป็นเมฆหมอก กำลังเดินลง ทางค่อนข้างลื่น ต้องค่อยๆลง ที่เห็นข้างหน้าไกลๆนู้นคือเพื่อนเรา แล้วก็ต้องเดินล้อสันเขาไปเรื่อยๆ กลับไปเนี่ยล้อไปทางนี้แล้วก็กลับไปทางนี้ เนี่ยปึ๊บนี่นี่จุดกลางเต็นท์จะอยู่ประมาณช่วงช่วงนี้เลย นี่ดูคนหน้าเขาเดิน ส่วนที่ผมหยุดนี่ไม่ใช่อะไรผมเหนื่อย เหนื่อยชิบหาย น่องอย่างตึง โอเค นี่ก็คือขาลงของเรานะครับ ก็นู่นจะเป็นปากปล่องภูเขาไฟที่ยังไม่ดับ แล้วก็เป็นเลค เป็นทะเลสาบ แล้วก็กำลังเดินลงครับมุมนี้ก็จะเห็นแบบที่ลูกหาบเราบอกนะครับ ก็คืออันนี้คือภูเขาไฟกูนุงบารูนะครับ เป็นภูเขาไฟที่ยัง active อยู่ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะมีควันขึ้นมาจากเจ้าภูเขาไฟนี้ และที่สำคัญไอ้ทะเลสาบที่อยู่ข้างๆภูเขาไฟเนี่ยมันมีปลาเยอะมาก แล้วเขาบอกว่าตกปลาได้ และปลาก็กินได้ด้วย เดี๋ยวเราไปลองดูกัน เดี๋ยวไปเล่นน้ำในทะเลสาบนี้กัน นี่คือขาลงครับ ดูวิธีการลงเดินไปทีดินแม่ง ดินโอ้โหแบบอย่างกับสกีอ่ะ นี่คือการเดินลงภูเขาไฟครับ ว้าวว้าวว้าวอื้อหือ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 การเดินมันก็จะแปลกๆหน่อยครับ เป็นเหมือนสันดินแบบข้างทางที่มันพังลงมา แล้วก็ข้างล่างก็จะอย่างที่บอกว่ามันเป็นดินที่แบบเหยียบไปแล้วจมเลย โอ้ช็อตเด็ดกีฬามันๆครับ โอ้โห อันนี้คือเหตุการณ์ทรายเข้าเท้าของพี่เอ๋ยนะครับเย้